ตอนแรกคิดว่าเป็นเรื่องการเมืองยิงกันที่หน้าคูหาเลือกตั้งเลย นะก็ปรากฏว่าทำไปทำมาแล้วไม่ใช่เป็นเรื่องผัวเมียครับ ผัวเก่า นะครับมาดักยิงผัวใหม่ นะครับนะก็เรื่องความหึงหวงนะ ครับสวัสดีกันยามเย็นตอนนี้ทุ่มกับ20 นาทีนะครับ เรากำลัง ไลฟ์สดนะครับ ไลฟ์สดถ่ายทอดสด นะครับ จากที่ห้องอาหารของ โรงแรม นะครับในมหาวิทยาลัย จันทร์เกษมหน้าศาลอาญารัชดาผมออกกำลังกายเสร็จแล้วก็มานั่ง นะครับ นั่งกินข้าวแล้วก็มาไลฟ์สด นะครับเนื่องจากบ้านอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยครับ นะครับ นะครับบ้านอยู่ติดกับมหาลัย นะครับก็เลยมา ไลฟ์สด นะครับคุยกับ พี่น้องนะฮะ นะครับ ก็เชิญนะฮะ นะครับ นะครับเรียนเชิญพี่น้องประชาชนนะครับ นะครับ ก็เรียนเชิญนะครับใครที่สนใจเกี่ยวกับเรื่อง ข้อมูลข่าวสารนะครับเรื่องคดีความเรื่องอะไรต่างๆก็เรียนเชิญ นะครับนะฮะ ก็เข้ามาได้ครับนะครับก็เรียนเชิญนะครับนะฮะสัญญาณก็น่าจะพอใช้ได้นะฮะ นะครับนะทุ่มกว่าวันนี้ก็มีหลายเรื่องนะ มียิงกันนะครับที่คูหาเลือกตั้ง นะครับวันนี้มีการยิงกันนะ มีหลายเรื่องนะฮะ นะครับ ตำรวจจับม็อบใส่เสื้อในไม่ทันอะไรตั้งมาเช้าเนี่ยฮะ นะทนายเผยม็อบทะลุฟ้าถูกจับกุมไป68รายผู้หญิงบางคนยังไม่ได้ใส่เสื้อชั้นใน นะครับข่าวจากเนชั่นทีวีนะฮะเมื่อ4 ชั่วโมงที่แล้วนะครับเมื่อเช้าก็มีการจู่โจม นะครับสลายหมู่บ้าน นะครับพี่น้องประชาชนก็คงจะไปติดตามกันนะครับ นะครับ ติดตามเรื่องการสลาย นะฮะ สลายหมู่บ้านนะฮะ พี่น้องก็ นะครับก็ให้เวลา3 นาทีในการเคลื่อนย้าย นะครับในการย้ายหมู่บ้านนะครับหลายๆคนบอกเฮ้ยทำไมให้เวลาน้อยจัง ประมาณสัก6 โมงเช้ายังไงตำรวจลุยเข้าไปนะครับม็อบทะลุฟ้าถูกจับกุมแถวทำเนียบ นะครับในโซเชียลเขาวิจารณ์ว่านะ ก็จะมีการเข้าไปถ่ายรูปของ รัฐมนตรีใหม่4 คน ถ่ายรูปหมู่กันในทำเนียบ นะครับก็เลยจำเป็นจะต้องมีการ นะครับรื้อหมู่บ้านนะครับ นะ หมู่บ้านทะลุฟ้านะครับจริงเท็จยังไงไม่รู้นะเห็นดูตามข่าว นะครับ ใครติดตามข่าวแล้วรู้สึก อย่างไรบ้าง
ที่บอกว่า
นะครับ
ใครนะที่บอกว่าท่านจรูญ ไม่ใช่จรูญ
นะครับ นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ นะครับ
ตัวท่านบอกว่าอยู่นอนนี่ใครบอกนอนใครแล้วตกลงใครบอกว่าใครนอนนี่ อ้าวนี่นะผมบอกให้ภาษาแล้วพี่ขาภาษาใครก็ไม่รู้
นะครับเดี๋ยวสักครู่นะฮะขอแชร์ขออะไรนิดนึงครับ
เขายืนยันกันนอนนี่เลยแต่ว่าผม
สักครู่นะครับสักแป๊บเดียวนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรข้างอย่างนี้ คือผมมองภาพ ท่านฟัง ครูเนี่ยเป็น แต่มันต้องเป็นครูของป่า เด็กเราตอนนี้ผมรับท่านรับเด็ก ของผม1,200 คนได้โควต้า ในการ เทศเรียน
นะครับช่วยกันแชร์นะครับรอสักแป๊บเดียวนะครับ ตอนนี้ทาง Facebook ก็ 1,500 กว่าคน นะครับ TikTok ก็81นะ YouTube ก็356ก็เข้ากันมานะเมื่อเช้านี้ก็ม็อบ ทะลุฟ้านะฮะ นะครับ นะม็อบทะลุฟ้าเมื่อเช้านี้ นะครับก็จู่โจมกันเลยนะครับให้เวลา3 นาที ขนย้ายกันไม่ทัน นะครับก็ โดนดำเนินคดีกันไปหนักๆทั้งเลยครับ นะครับ รัฐบาลช่วงนี้ก็ นะเข้มเหลือเกิน นะครับ แชร์แล้วนะครับแชร์แล้วนะครับ วันนี้ก็ร้านอาหารคนเยอะนะวันนี้ นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะ สักครู่นะครับขอเวลาแป๊บเดียว
ผมว่าทำไมราชภัฏไปไหน
นะครับเอาต่อนะครับมาว่ากันเลยนะครับม็อบทะลุฟ้าเมื่อเช้านี้ตำรวจแถลงแล้วนะครับ นะลักน้ำลักไฟใช้ไฟฟรี นะครับนะครับ เจอกัญชงกัญชาอะไรต่างๆเนี่ย นะครับ กัญชงกัญชาในหมู่บ้านทะลุฟ้าบอกผิดกฎหมาย นะ ลักไฟหลวงใช้ไฟหลวงฟรีเจอกัญชาอัดแท่ง นะครับ เจอเซ็กทอยเจออะไรต่างๆนะ ไม่รู้จริงเท็จยังไงตำรวจเขาแถลงก็ต้องเชื่อตามนั้นไปก่อน นะครับนะเนี่ย พลตำรวจตรีปิยะเนี่ยแถลง นะครับก็เข้าไปจู่โจมก็เวลา 6 นาฬิกา นะครับให้เวลา3 นาที นะโดนข้อหามั่วสุมผิดกฎหมายตามพรกฉุกเฉิน แล้วก็พรบควบคุมโรค นะครับก็จับกุมไป นะครับ นะครับนี่นะ นี่ก็ เตือน อย่าแชร์ข่าวปลอมนะครับนะฮะห้ามแชร์ข่าวปลอมนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะ ก็ปรากฏว่ามีอะไรบ้าง นะ ลักไฟฟ้าน้ำประปาใช้ฟรีต่อท่อสิ่งปฏิกูลลงคลองที่สาธารณะพบกัญชาอัดแท่งน้ำกระท่อมเซ็กทอยนะครับ เซ็กทอยนี้เอาไปทำอะไร นะครับเห็นก็บอกว่ามาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่อง นะอะไรก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะฮะก็ว่ากันไป อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องการจู่โจมในช่วงเช้า นะครับเสรีภาพของประชาชนจะมีแค่ไหนอย่างไรก็นะพี่น้องก็ลองดูเอาเองนะครับ เนี่ยทนายเขาเปิดตัวเลขหมู่บ้านทะลุฟ้าถูกจับเพียบ68 รายเยาวชนพระสงฆ์โดนด้วย เห็นได้ข่าวมีพระโดนจับสึกด้วยไง นะครับงานนี้ก็ นะเล่นใหญ่เลยนะ วาสนานานุ่วมเผยสาเหตุสลายม็อบหมู่บ้านทะลุฟ้าหน้าทำเนียบเพราะเตรียมถ่ายรูปหมู่ครม.ชุดใหม่ นะครับ เคลียร์พื้นที่ถ่ายรูปหมู่ครม.ชุดใหม่ นะครับอันนี้ก็คือคำชี้แจงอันนี้ก็ วาสนานานุ่วมเขาว่านะ นะครับก็ดูกันต่อไปว่าคนเหล่านี้จะได้ประกันตัวไหมหรืออะไรยังไง นะครับ นะอันนี้ก็เป็นเรื่องของการประท้วงในประเทศไทยในต่างประเทศในพม่านี่ก็หนัก นะครับเมื่อวานนี้ก็ยิงกันตายกันไปเยอะ นะครับก็การประท้วงของพม่านับวันก็จะรุนแรงมากยิ่งขึ้น นะรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะ นานาชาติก็ควรจะต้องเข้ามาช่วยนะ แม้กระทั่งนางงามของพม่าที่มาเมืองไทยนี่ก็ถึงกับหลั่งน้ำตาครับ นะครับหลั่งน้ำตาก็อยากจะให้นานาชาติเข้ามาช่วยพม่า เพราะตอนนี้รัฐบาลพม่ารัฐบาลทหารพม่านั้นก็ใช้อาวุธจริง นะครับยิงประชาชนไปนี่ตั้งหลายร้อยศพแล้ว นะครับนะใช้กระสุนจริงด้วย นะครับนะอันนี้กับการเมืองรัฐประหารเดี๋ยวนี้ก็รุนแรงเหลือเกิน นะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังนะ หลายคนถามว่าชุมนุมแบบสันติทำไมต้องสลายการชุมนุมนั่นน่ะสิ ก็ต้องถามรัฐบาลดูว่า ทำไมต้องสลายการชุมนุมต้องถามรัฐบาลดูนะ จริงๆเขาไม่ได้เคลื่อนย้ายไปไหนก็น่าจะให้เขามีโอกาสได้ชุมนุม นะครับเขาก็อ้างว่าจะติดโควิด นะครับ นะม็อบก็ปักหลักมาหลายสัปดาห์แล้วนะครับ ก็ นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องการชุมนุมในประเทศไทยในพม่าก็ใช้กระสุนจริง ขอเสียงทนายหัวเราะหน่อยครับ <laughs> หัวเราะดังไม่ได้อันนี้อยู่ใน รีสอร์ทนะก็คุยเบาๆครับวันนี้ครับ นะครับหลายคนก็ร้องไห้นะครับมีการจู่โจมเนี่ย นะหลายๆคนถามว่าการสลายม็อบถูกต้องตามกฎหมายไหม ตำรวจเขาก็บอกว่าเขาก็ทำตามกฎหมายทุกขั้นตอน เพราะว่าเขาห้ามชุมนุมมีพรก มีกฎหมายโรคติดต่อ มีพรบจราจรพรบรักษาความสะอาดอะไรต่างๆนะฮะอันนี้ก็เป็นคำชี้แจงจากตำรวจ นะครับ ก็ว่ากันไปนะฮะ อีกเรื่องหนึ่งเป็นข่าวชาวบ้านนะดูข่าวไหมครับ นะสามีก็ นะ ตบบ้องหูนะคนที่เข้าไปในห้องน้ำผู้หญิง เตรียมเข้าไปจะไป เขาเรียกอะไร ไปถ้ำมอง นะเมียเขาในปั๊มน้ำมันเขาก็เรียกตำรวจจราจรมาจับ นะตำรวจอ้างว่าไม่ว่างอ้างว่าไม่มีหน้าที่บ้าง นะครับนะข้อที่จริงจริงเท็จอย่างไรไม่รู้นะ ก็อยากจะกราบเรียนนะครับว่าตำรวจทุกคนไม่ว่าจะเป็นตำรวจจราจรตำรวจสายตรวจ ตำรวจธุรการตำรวจอะไรก็แล้วแต่นะฮะก็สามารถจับกุมได้หมด ถ้าตำรวจเห็นความผิดซึ่งหน้าแล้วไม่จับกุมเนี่ย นะตำรวจก็จะมีความผิดทางวินัย นะครับแล้วก็จะมีความผิดตามมาตรา 157 เพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องตำรวจนะครับว่า นะครับ นะถ้าท่านเห็นความผิดซึ่งหน้าท่านต้องจับ ท่านจะอ้างว่าท่านไม่ว่างไม่ได้นะ เพราะมารับราชการแล้วต้องว่าง 24 ชั่วโมง นะครับนะอันนี้ก็เป็นข่าวคราวไปนะ ส่วนข้อที่จริงจะเป็นยังไงไม่รู้แต่ถ้าเกิดว่าอ้างว่าเป็นตำรวจจราจรแล้วไม่มีหน้าที่จับคนร้ายนี่ไม่ใช่แล้ว นะครับตำรวจทุกคนมีอำนาจสืบสวนจับกุมมาตรา 17 นะประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา นะครับ เข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปอ้างว่าไม่ว่าง นะครับเข้าใจนะครับ วันนี้อากาศร้อน 41 องศานะครับร้อนมากจริงๆครับวันนี้ นะครับ มีอะไรที่น่าสนใจนะวันนี้ อ๋อเรื่องยิงกันครับ ท่านติดตามข่าวไหมมีการยิงกันที่คูหาเลือกตั้ง นะครับ ตอนแรกคิดว่าเป็นเรื่องการเมืองยิงกันที่หน้าคูหาเลือกตั้งเลย นะปรากฏว่าทำไปทำมาแล้วไม่ใช่เป็นเรื่องผัวเมียครับ ผัวเก่า นะครับมาดักยิงผัวใหม่ นะครับนะก็เรื่องความหึงหวงนะ ยิง4 นัดตายคาที่เลย นะครับเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องชู้สาวนี่ต้องระวังนะ กฎหมายไทยนะครับถ้ามีเรื่องชู้สาวเนี่ยก็ต้องไปฟ้องอย่างศาลเยาวชน แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่เน้นการฟ้องร้องเน้นการฆ่ากันนะ อีกคดีหนึ่งก็ มีการเอาไม้กวาด แทงเข้าไปในอวัยวะเพศจำได้ไหมทางใต้ นะครับที่มีข่าวทำนองอย่างนั้นจริงเท็จยังไงไม่รู้แต่มันรุนแรงเหลือเกินคดีนี้นี่มาดัก ยิงเลยครับผัวเก่าดักยิงผัวใหม่โอ้โหมันน่ากลัวนะ ใครจะมีผัวมีเมียอะไรนี่ก็ต้องระวังนะมันดูแล้วมันน่ากลัวเหลือเกิน นะครับการจะเป็นมีผัวมีเมียนี่เดี๋ยวนี้มันน่ากลัว นะครับไปได้เมียชาวบ้านเข้ามาถึงแม้เลิกกันแล้ว นะใครก็แล้วแต่ไปได้เมียไปได้ผู้หญิงที่เคยมีสามีมาต้องดูว่าผัวเก่าเป็นคนแบบไหนนะถ้าผัวเก่าเป็นคนอันตรายก็อย่าไปเอาเลยครับหาผู้หญิงใหม่ดีกว่า นะครับอย่างกรณีนี้ผู้ชายมาได้ ผู้หญิงซึ่งเคยมีเมียมาแล้วแต่ปรากฏผัวเก่าตามมาฆ่าโอ้โหโหดจริงๆถ้ามาดักฆ่านี่ก็โทษประหารชีวิตอย่างเดียวนะเขาเรียกว่าฆ่าคนตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อน นะครับฆ่าคนตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อนก็ประหารชีวิตสถานเดียว น่ากลัวนะ ครับ ยิงกันกลางวันแสกๆเลยหน้าคูหาเลือกตั้งไม่ได้เกรงกลัวต่อกฎหมายบ้านเมือง4 นัดนะ คาที่เลยเห็นบอกเป็นลูกอดีตนายกอบตอะไร นะน่ากลัวนะ เนี่ยการพกปืนเนี่ยมันก็เกิดความมั่นใจแล้วก็ยับยั้งอารมณ์อะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นก็อย่าไปพกปืนเลย นะ เปิดหีบเลือกตั้งเทศบาลทั่วประเทศพบร้องทุจริตแล้ว289เรื่อง นะ289เรื่อง นะการทุจริตเทศบาล นะครับน่ากลัวนะที่8 ริ้วนะเป็นไงฮะสสพรรคแกนนำรัฐบาลนะสส8 ริ้ว ชกหน้านะครับชกหน้าต่อยหน้าทำร้ายร่างกายอาจารย์คณะ มนุษยศาสตร์นะอาจารย์รัฐศาสตร์ที่ราชภัฏที่8 ริ้ว นะครับนะในร้านอาหารดังกลางเมือง8 ริ้ว นะเห็นก็บอกว่าพอชกเสร็จปุ๊บมีการถอดเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดไปด้วย ทำลายพยานหลักฐาน นะครับอันนี้ก็น่ากลัวนะ เห็นได้ข่าวว่าก็จะ นะอาจารย์ก็จะมีการร้องไปที่ประธานชวนสอบจริยธรรม ก็คงจะต้องร้องปปชนะเพราะเป็นสสนี่ต้องมีมาตรฐานทางจริยธรรมสูง อันนี้เป็นสสนะครับแต่ไปต่อยชาวบ้านนะครับ นะมันสมควรจะเป็นสสต่อไปไหม ควรจะต้องร้องไปยังศาลฎีกาไหม เหมือนกับสสที่บุกรุกป่าและให้สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่และเพิกถอนสิทธิทางการเมืองเป็นเวลา10 ปี นะครับนี่ก็เป็นเรื่องเลวร้ายทั้งนั้นนะครับวันนี้ นะครับ นะครับ นะ คงไม่มีใครเขายอมนะครับทำแบบนี้มันเกินไป เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแต่ดันไป ต่อยประชาชน นะครับในร้านอาหารดังและร้านอาหารนี้ก็อย่างที่บอก นะครับปล่อยให้มีการเอากล้องวงจรปิดออกมาจากร้านได้ยังไงอันนี้ก็ต้องดูนะคงจะไม่มีใครที่เขาจะไปนั่งกินที่ร้านคุณ มีการโดนกระทืบแล้วก็เอากล้องวงจรปิดไป นะร้านพวกนี้ก็ไม่ควรจะไปกินอีกต่อไป นะครับ นะครับวันนี้ก็มีเรื่องอะไรบ้างนะครับวันนี้ก็เรามาคุยกันเบาๆนะครับมีอะไรดูนะครับ นะครับมีอะไรไหมครับวันนี้ก็ นะครับไม่มีอะไรมากมายนะ เดี๋ยวขอดูนิดหนึ่งนะครับ นะข่าวสารวันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรครับ นอกนั้นก็จะเป็นข่าวเก่าๆนะอมรรัตน์สสก้าวไกลเข้าพบตำรวจรับทราบข้อหาหมิ่นนายกนะครับ นะคนที่โดนข้อหาหมิ่นนายกนี่ คนแรกก็คืออัจฉริยะโดนไปจำได้ไหม คนต่อมานี่ก็สสก้าวไกล อมรัตน์หรือเจี๊ยบโดนข้อหาหมิ่นนายก นะครับ นะ นอกจากนั้นก็เป็นเรื่องแอดคาราบาวไม่ทนขอตั้งกลุ่มเซฟชัยวัฒน์ หลังถูกสั่งให้ออกจากราชการ ฐานเผาบ้านกะเหรี่ยงบางกลอย นะครับ คดีนี้ก็มีคนมีความเห็นทางสังคมแยกไปสองกลุ่มบางคนก็สนับสนุนคุณชัยวัฒน์ นะครับเพราะคุณชัยวัฒน์เนี่ยก็เป็นคนที่มีผลงานนะครับในสมัยที่ทำงานนะในขณะเดียวกันก็ถูกกล่าวหาว่าไปเผาบ้านกะเหรี่ยงบางกลอยผมก็ไม่รู้ว่าอะไรผิดอะไรถูกนะ ก็ดูกันต่อไปนะครับ ด้านผลงานคุณชัยวัฒน์นี่ก็มีเยอะ นะครับก็เป็นคนเก่งอ่ะแต่เราก็ไม่รู้ว่าเขามีส่วนร่วมในการเผาบ้านกะเหรี่ยงบางกลอยหรือไม่อย่างไร แต่คดีนี้ก็ถือว่าแรงนะครับถึงขนาด ถูกปปท.สั่งให้ออกจากราชการนะครับนะก็ดูกันต่อไปนะ พี่น้องคิดอย่างไรก็ดูไป
ใครดูโรงแรมนี้อยู่
การจะดำเนินคดีอะไรกับใครนั้นก็ต้องดูจากพยานหลักฐานเป็นหลัก ก็ดูนะครับว่าพยานหลักฐานมันจะมีเพียงพอไหม นะครับนะก็ดูพยานหลักฐานไปว่ามันจะมีเพียงพอไหมนะคดีนี้นะครับ
บริการไปห้องบริการหรือห้อง
นะครับสวคนหนึ่งออกมาแถลงข่าวทำนองว่าอย่ามองสวเป็นพวกขวางกฎหมายประชามติ ชี้ถ้าขัดรัฐธรรมนูญใครก็ยื่นร้องศาลได้ นะครับสวนี่ก็จะยื่นส่งศาลรัฐธรรมนูญอย่างเดียว นะเขาจะออกกฎหมายประชามติเขาจะส่งตีความอยู่นั่นแหละเราไม่เข้าใจ นะครับคนเขาก็มองว่าคนพวกนี้นี่หวงอำนาจหรือเปล่าอยากมีอำนาจนานๆ นะครับนะบ้านเมืองเราก็ไม่รู้จะยังไง อาจารย์รัฐศาสตร์ที่8นิ้วเล่านาทีสส8นิ้ว พลังประชารัฐรัวหมัดถีบยอดอกบอกกูอยากเจอมึงมานานแล้วโอ้โหนี่นะครับคำพูด ลูกพรรคพลังประชารัฐนะกูอยากมึงเจอมึงมานานแล้วความเห็นทางการเมืองต่างกัน นะหัวหน้าพรรคก็ใช้คำว่าไอ้ห่า มึงจบราชภัฏหรือเปล่านะครับแต่ละคนนะอีกคนนึงก็เรียกเวลาแถลงข่าวเรียกไอ้บ้านะ นะครับเราก็ไม่เข้าใจว่าคนทำไม นะ คนเหล่านี้ทำไมพูดจารุนแรงกันเหลือเกินนะครับ นะครับ อาจารย์ที่8นิ้วว่าแจ้งจับสสพลังประชารัฐต่อยหน้า นะโมโหอยู่ฝ่ายตรงข้ามเลือกตั้งนายกอบจ.แค้นครับ นะครับ นะว่ากันต่อไปนะครับกลาโหมนะย้ำเกณฑ์ทหารเน้นคนทัศนคติดีต่อสถาบัน นะครับ ก็อยากจะให้คนมาเป็นทหารแล้วก็รักสถาบัน นะครับ นะครับว่ากันไปนะครับ ชัชชาติปัดท้าชนบิ๊กแป๊กแจงเหตุ แจงหมดยุคอัศวินขี่ม้าขาวพลังการเปลี่ยนแปลงทุกคนต้องช่วยกัน นะครับนะชัชชาตินี่เขาก็จะลงผู้ว่ากทมนะก็ดูกันต่อไปว่าจะมีโอกาสได้เป็นไหม นะคู่ชิงคนสำคัญก็คือจักรทิพย์ชัยจินดานะครับ นะคู่ชิงคนสำคัญคือจักรทิพย์ชัยจินดา นะครับมาดูกันต่อไประหว่างจักรทิพย์ กับแป๊ะ นะจักรทิพย์กับแป๊ะใครจะได้เป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร นะครับ นะก็ดูกันต่อไปนะครับว่าใครจะนะอีกเรื่องที่สำคัญครับ นะ คณะรัฐมนตรีไฟเขียวออกพรก.ลดดอกเบี้ยผิดนัดเหลือ 5% คลังหวังช่วยลูกหนี้ทันสถานการณ์โอ้อันนี้ข่าวดีนะ อันนี้เป็นข่าวที่ดี น่าสนใจมาก นะครับถ้าออกเป็นพระราชกำหนดมันก็ออกทันทีเลยนะครับถ้ากับว่าดอกเบี้ยผิดนัดจะเหลือแค่ 5% อันนี้ดีครับเห็นด้วยกับรัฐบาลอันนี้เชียร์เลยนะครับทุกวันนี้มัน 7.5 นะร้อยละ 7.5 ถ้าแก้กฎหมายปุ๊บออกเป็นพรก.ดอกเบี้ยเหลือ 5% เนี่ยคนจนก็ได้ประโยชน์ ลูกหนี้แบงก์ไฟแนนซ์นี่ได้ประโยชน์เหลือแค่ 5% เนี่ย ลดไปต้อง 2.5% นี่ดีมากครับ นะครับ ก็ติดตามกันต่อไปนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ดีเห็นด้วยนะ การลดดอกเบี้ยเป็นเรื่องที่ดี นะครับ นะฮะ นะชัชชาติยืนยันนะครับลงอิสระชิงตำแหน่งผู้ว่าไม่สังกัดพรรค นะครับใครจะเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานครนี่ก็ต้องเป็นพวกอิสระ ถ้าสังกัดพรรคก็คงลำบากครับอีกเรื่องที่น่ากลัวนะครับคือเรื่องที่เรือขวางคลองสุเอซเสียหายวันละ2 จุด นะ เสียหายวันละ 2.98 แสนล้านอันนี้เป็นข่าวใหญ่นะ มีเรือสินค้าขวางคลองสุเอซ ทำเศรษฐกิจโลกปั่นป่วนเสียหายวันละ 2.98 แสนล้านยังไร้วี่แววในการแก้ปัญหาเนี่ย การขนส่งก็หยุดชะงักหมด น่ากลัวนะเนี่ยรู้เรื่องไม่น่าเชื่อนะเรือลำเดียวขวางคลองสุเอซ นะอะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะ นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมดใครจะไปคิดนะ คลองต้องใหญ่ต้องโตอยู่ดีๆปรากฏว่าไงนะ ฮะมีเรือลำใหญ่ๆมาขวางคลอง นะอะไรๆเกิดขึ้นได้หมด นะครับ เนี่ยหลายๆเรื่องหลายๆราวนะ นะครับ วันนี้ก็จะมีเรื่องเล็กๆน้อยๆไม่ได้เอาจริงเอาจังงั้น นะครับ เอาละครับผมไลฟ์สดสั้นๆดีกว่านะครับนะเดี๋ยวเราจะพักแค่นี้เดี๋ยวขออนุญาตทานข้าววันพรุ่งนี้ก็เจอกันใหม่นะครับขอบคุณมากที่ติดตามครับสวัสดีครับ นะเบาๆวันนี้นะ
หากท้องฟ้าไม่มีแสงดาว หากภูเขาไม่มีต้นไม้ หากอาทิตย์ไม่มีพระจันทร์เคียงข้างกาย โลกใบนี้คงไม่สวยงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่ อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม คู่กัน เมื่อท้องฟ้ายังมีแสงดาว เมื่อภูเขายังมีต้นไม้ เมื่ออาทิตย์ยังมีพระจันทร์เคียงคู่กาย โลกใบนี้ก็ยังสวยงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม คู่กัน